สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราจะมาเซอร์วิสให้กับ Honda CB สามร้อย อาร์ คันนี้วิ่งมาแค่ พันเก้าร้อย กิโลนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกรองน้ำมันเครื่องให้กับคันนี้กันนะครับ คันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับกรองน้ำมันเครื่องกันเลย อ่า เสร็จสิ้นครับ เซอร์วิสเสร็จแล้วนะนี่ น้ำมันเครื่องที่ใส่เข้าไปใหม่นะครับ อ่า เลขไมล์นะครับ กุญแจมีสองดอกนะเพื่อนๆ นี่แท้นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทวอร์มเครื่องสักครู่นะ ไม่ได้สตาร์ทหลายวันเลย พอเราสตาร์ทปุ๊บน้ำมันเครื่องมันก็จะถูกดูดขึ้นไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ เอาใหม่ นี่หายไปละ กดสตาร์ทให้กดเน้นๆเลยนะครับ อย่าไปกดแตะแล้วออกนะ มันจะไม่ค่อยติดนะครับ ทุกคันนะครับ เป็นกัน เป็นทุกคัน นอกจากไอ้พวกที่เป็นรถสตาร์ทไฟฟ้า กดแค่ให้มัน อ่า ไฟมันสัมผัสกันมันก็สตาร์ทเองเลยนะอันนั้นนะ แต่นี่สตาร์ทมือ มีสตาร์ทมือแบบไฟฟ้าอีกนะเพื่อนๆ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เซอร์วิส ซี บี สามร้อย อาร์ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย